อาจจะมาให้สวัสดีครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องซาวาลาแลนด์ทุกๆคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมและสำหรับในคลิปวันนี้นะครับผมก็ ไอ้อาริกาโตโกเซมัส bro นั่นแหละครับก็สวัสดีครับผมชีว่าแมนนะครับผมก็เป็นคนที่ทุกคนนั้นก็รู้อยู่แล้วว่าผมนั้นเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแบบว่า perfect เลิศเลอประเสริฐเลิศสีอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามีลาบูบูอยู่ในครอบครองในจิตใจนะครับผมก็นี่เลยลาบูบูผมน่ารักใช่ไหมล่ะ <laughs> ผมจูบมาทุกคืนเลยว่าไงอ่ะ <laughs> นะครับไปรับชมรับฟังในคลิปไปได้นะครับผม let's go bro แต่ว่าไอคนที่เห็นอยู่ในคลิปตอนนี้นะไม่ใช่ผมนะครับเพราะว่าผมไม่ไม่ทำอะไรแบบนี้นะครับผม แค่สิบหกแต้มเราก็จะขึ้น Silver สองเป็นอะไรที่บั่นทอนจิตใจของผมมากเลยนะครับผมเรามาเล่นกันเลยดีกว่าเกมนี้เราจะขึ้น Silver สองแอดเปียสโอ้ด่านโอเมนสุดที่รักของฉันต้องมาแล้วสินะ มาโอเมนลูกรักมาไอ้หนูมาหนูโอเมนลูกรัก let's go let's go ด่านลูกรักฉัน ที่ไม่ว่าจะ เล่นแบบไหนเราก็ต้องเล่นด่านนี้นะครับผม มันจะอาถรรพ์แรงก่อนขึ้นแรงปะวะขอให้มันไม่อาถรรพ์กันแล้วกัน โอ้ ผมว่าไงวะ
Here, here, here.
กูถามจริงกูยิงไปโคตรนานมันไม่ตายได้ไงวะเลือดมันสามสิบล้านเปอร์เซ็นต์ปะวะชิบหายเลือดแม่งแสนล้านปะวะยิงไปโคตรนานเนี่ยไม่ตายเฉยเลยน้อยจัดอะ B someone B someone คุณพี่ไม่ไป B คนหนึ่งเหรอครับคุณพี่ สวยเพื่อน ไอ้สิ back site
One enemy remaining. Spike down B.
Reloading.
Scanning ahead. Found.
เอาไงเพื่อน
Enemy spotted B.
สวยเพื่อน
One enemy remaining.
ทีทีที
They didn't
สวยครับ เฮ้ยไอ้เหี้ยมาแล้วเอาเลย เข้าไปดิเอาเรียบร้อยเอา เออมันต้องเล่นอย่างนี้
One enemy remaining.
เออมันต้องเล่นอย่างนี้ ไอ้เหี้ยจะไปยิงอะไรแบบนั้นนะบ้าบอขอละครัง
Nice.
เอเลยว่ะสวยเพื่อน
Nice. Nice.
ไหนเพื่อนกูตาย
One defuse, one defuse.
แฟงวันแฟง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 โซว่าแฟงเออ
One the Nice.
คนไทยนี่
Take flight. Enemy.
Stealing sight.
Spike down A. One enemy remaining.
ไปเพื่อน
I would apologize to them, but alas, they are dead. My You want to play? Let's play.
B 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 B.
Spike down B. One enemy remaining.
เอ้าอยู่นู่นเหรอ
Nice.
เอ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 สามโกยโกย
A A A.
Spike planted.
B B B. Nice. Two B two B. Two B two B. Defuse defuse defuse. Hey hey defuse.
เอ้ย heaven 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 heaven
One enemy remaining.
Nice.
มันจะให้กู defuse อย่างเดียวเลยไอ้สัส
Defuse defuse. Nice.
One enemy remaining. Spike down A.
Nice.
เชื่อป่าวว่ามันไม่มาแล้วมันน่าจะไป B จริงด้วย
Enemies mid.
อะไรอ่ะ
Found them.
มีตัวหนึ่งว่ะน่าจะเลงอะไรสักอย่าง ตัวเดียว
Shadows traveling.
One enemy remaining.
One shot, one. Go to B, go to B.
ไอ้เหี้ยเรียบร้อย น้องขิดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เอาเมียนตีวะน้องเมียนตีวะเอาเรียบร้อยเลย ยังไม่ทันได้ทำอะไรตายซะละ
Team Ace.
My ult is ready.
ทีมเอสอันนี้สามคนไปดิ มาดูดิใครจะได้ยิงเฮียมาดูดิ
B, B, B.
Right here.
Spike planted.
เฮ้ย
One mid, one mid.
One enemy remaining.
Reloading.
Reloading. Switching sides.
อย่างรั่วเลยเมื่อกี้ยิงไม่โดนชิบหายรั่วจริงนะเมื่อกี้เนี่ยไม่ได้รั่วเล่นๆนะรั่วจริงรั่วจริงจังเลยแหละว่าอ๋อไม่โดนได้ไงกูถ้าจบด้วยสกอร์นี้ก็บวกสามสิบดีรออะไรอ่ะจบด้วยสกอร์นี้จริงคือบวกสามสิบอ่ะเดี๋ยวหน้าบนหน้าบนหน้า
Ê, sao mày hay hết vậy?
Spike down A. One enemy remaining.
Bữa nay nó góc rồi.
วีเอสซิดานไงอ่ะเข้าหัวเป็นหัวเมื่อกี้บอกเลย
Match point.
เดินไปยิงหัวเป็นหัวยิงตรงไหนก็มีแต่เดินหัวบอกเลยแค่นั้นแหละ Oh no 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 สู้ได้ไหมนะ สู้ได้หรือเปล่า
Enemy spotted mid.
Go to B B B Omen.
ทีทีทีโอ้ยเหี้ยเกโกยโล Chamber Chamber behind you behind you Chamber
One enemy remaining.
Low, low, low.
One hit
I've survived much worse.
สวยครับ
Nice.
Attackers win.
สวยครับ
Not our day to die.
สวยครับ สวยครับ ไอแชมเบอร์ไม่ได้ยินเสียงได้ไงวะว่ามันยิงกระเพกออกมาเมื่อกี้อย่างน้อยเลย ชนะแล้วอ่ะ easy เกินไปปะการขึ้น Silver สองก็ไม่ได้แย่เนี่ยไอ้ก็ไม่ได้ยากใช่ปะธรรมดาคนมันเก่ง ก็นั่นแหละครับ ก็ขึ้น Silver สองแล้ว ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปต่อไปนั้นจะเป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็คอมเมนต์ไว้ด้วยกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดพ่อก่อนแม่นะครับไปแล้วจ้าปุ๊บปุ้ยหน่อยวะ